นั่น เหลืองหอยๆแห่ น่ากินบ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ฮ่าเขามาบานเป็นถุงเป็นกองเป็นกอง พร้อมมาเคียบน้ำสดๆพุ่น สดๆมาเคียบใหม่ๆสุกแล้วได้หั่นพี่น้องมาก็เลือกซื้อเอาเลย ขนมหวาน เอาแบบไหนข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง ครับ คนไทยขายขนมจีนพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่มาเบิ่ง
คนไทยใส่ก่อน
ตามหนุ่มเมืองชลเขามาครับเขามาเบิ่งโอ้ย
บ่ไทยเด้
คนไทยขายขนมจีนหรือว่าขนมเส้นบ้านเฮาข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น
มาแต่เจ๊ก
ไฟเบิดเขามาเลยครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลดก็ได้ครับ เบิ่งเอาเบิ่งตามหนุ่มเมืองชลหนุ่มเมืองชลมักไทย แนวแซ่บๆมักหลาย มา ไฟเบิดขายคู่มื้อพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาที่นั่น ซอยเพิ่นไปที่ก็ข้าวโพด เขาอีหลีได้นี่เขาอีหลีข้าวโพดเขาโอ้จำมาบเลยครับ ข้าวโพด นึ่งให้ฮ้อนๆเลยมาก็เอาโลดยกไปยกไปเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเอามือจุ่มเบิ่งพี่น้อง ฮ้อนๆสดๆฮ้อนๆตลาดไฟเบิดเฮานี่ล่ะครับ หรือมักแนวมีหนามบ่พี่น้องหนามก็แซ่บเบิ่งแหน่ที่เพิ่น หนามก็แซ่บทุเรียนว่าซั่น หมอนบ่หมอนแซ่บเบิดทุเรียนช่วงนี้
แซ่บครับ
แซ่บหมอนบ่หมอนก็แซ่บแต่ว่าตัวนี้รับประกันหมอนว่าซั่น หมอนทองแน่ๆ ไปอีกแล้วไปให้ส่วงมาแล้วก็ส่วงไปโลดเบิ่งแหน่พี่น้อง โตเกียวอีหยังมาอยู่พัทยาพี่น้อง เบิ่งแม่เฒ่าเลามาขายพุ่นโตเกียวโตเกียวว่าซั่นเพิ่นว่า กรอบหอมหวานหอมครับหอมแต่พัทยากลางฮอดพัทยาใต้พับเลย ตามว่ากิน ตามกินมาโลดครับตลาดไฟเบิด แม่เรากำลังขายอยู่ตลาดไฟเบิดเดี๋ยวนี้มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง มักไก่บ่หรือมักไม้ เออ มักไม้เพิ่นก็สิขายแต่ไม้ให้ไม้ละ160เด้อเพิ่นว่าให้คืนไก่ไว้ให้เพิ่น ครับ เพิ่นขายไม้ละ160เขามาเอา ตามสายหนุ่มเมืองชลเขามาโลดพี่น้อง ตลาดไฟเบิดเบิ่งที่เพิ่นกำลังขายอยู่เดียวพุ่น ย่างฮ้อนๆใหม่ๆบางทีบ่เชื่อเอามือจุ่มเบิ่งโลดพุ่นคันควรปานนี้ เนาะ กลับหลังหันไปที่พุ่น ผลไม้งามๆพอเรานั่งขายอยู่พุ่นมึงเนี่ย โอ้มีคู่มือแล้วว่ามาโดดแล้วว่า เขามาโดดเขามาซื้อเอาโดดแล้วว่าพุ่น มักมังคุดลำไย มีเบิดมักซิดาก็มีพุ่นอยู่ทางในพุ่น ครับ งามงามครับ อย่าไป ว่า มันอึดผลไม้เขามาหาเพิ่นโดด ขายว่าซั่นมีหน้าที่ขายแล้ววะ ไปครับ พากลับตัวบาน ทางนี้แม่เราขายอิหยังคือบ่มาถ่ายแล้วแน่แล้ววะ โอ้ยเราขายของในถัง เบิ่งเนี่ย ใช่ครับมีไข่มุกไข่เขียวเปิดแม่เปิดจักห่อเบิ่งนี่
ตามนี้เลยจ้า
โอ้ตามนี่ว่าซั่น เราขายอยู่ในถัง รับรองความสะดวกไอ้สะอาดเบิ่งที่เพิ่นคันบ่ซื้อบ่เปิดแล้วว่ามันฝุ่นสิเข้า
ฝุ่นจะเข้าค่ะ
บ่านี่ สายให้เรานำมาซั่นพุ่นโอลอเอแดคอรอเคแดยาวๆใส่กอกแล้วว่า
ค่ะ
ใส่ย่างใส่กอก ผมก็สิเอิ้นใส่กอกหั้นนะตามบ้านผม ฮ้อนๆเลยเบิ่งที่แม่เราหั่นอยู่พุ่น คือถ่ายไก่แท้แล้วว่ามีดจิ้มตาได้แล้วว่า ถ่ายไก่เราหลายมาเบิ่งเนี่ยพุ่น โอ้ยฮ้อนๆอยู่พี่น้องควนตรวจ บ่เชื่อก็เอามือจุ่มเบิ่งนะว่าฮ้อนบ่ฮ้อนน่ะ มา มากกับแก้มมาเอาพี่น้อง ไปเฮาพาหวนกลับไป เมื่อหาเห็ดหยังกินแม่หวานจะว่า ไปเด้อ <laughs> เบิ่งแหน่ หมึกย่างว่าซั่น หมึกย่างลุงกับป้าว่าซั่นคันเอื้อยกับอาวมาอย่าซื้อพี่น้องมาซื้อนำป้ากับลุงนี่ล่ะเบิ่งที่เพิ่น
จ้าสวัสดี
ตลาดไฟเบิดหอยย่างก็มี ตามสายมาตามสายมาหมึกย่างกุ้งย่างมีเบิดพี่น้อง เราสิจอดอยู่นี่ล่ะยามมื้อแลงตลาดไฟเบิดนี่ มาสาบ่ทันเด้พี่น้อง มาสานี่แล้วเมื่อได้ฝนสิตกห่ำเรา
มาค่ะบ่ได้กินได้ขายดี
ควนกลุ่มทีบของพ่อเราย่างใหม่ๆฮ้อนๆว่าซั่นใหม่ๆไม่ไหม้ไม่ไหม้
ของแท้ของ
ของแท้เลย คือพ่อใหญ่เตี้ยแท้วะ แม่นอยู่วะ
ฮะ
แม่นอยู่
ไม่ไงเอ๋
พ่อใหญ่เอตัวนี้ พ่อใหญ่เอก็ย่าง
ไม่ไงเอ๋ก็ย่างเห็นว่านี่
ผมคุ้นๆพ่อใหญ่ผมบ่แม่นพ่อใหญ่เตี้ยตำส้มตำ เบิ่งของเพิ่นติแหละพี่น้อง
อยากไก่แซ่บก็มาเด้อ
แบบไม่ไหม้แบบไม่ไหม้ หอมๆครับ
เคยกินไก่อยู่หม่องใดอ่ะ
หอมๆมา
มาอยู่นี่
ตามเพิ่นมา เฮ้ยหนุ่มเมืองชล มาแอบแต่ถ่ายแต่แนวกินพี่น้อง แนวมันสิอิ่มท้อง ปะ สิพาเมื่อตัวบานแม่บานจะทา ไปไป กลับครับ โอ้ยกลับไปกับโบวิดครับ ทอดเป็นโตก็มีทอดเป็นปีกเป็นหางเป็นน่องเป็นสะโพก เพิ่นก็ขายเบิดแยกชิ้นขายก็ได้ จะขายเป็นโตก็ได้เพิ่นครับ ชิ้นละ10 บาท20 บาทขายว่าซั่น มาเสียเมื่อมันเมื่อบ่ทันได้เด้ เบิ่งที่เพิ่น ตัวนี้ก็ กรอเคแดยาวอาดลาดพี่น้อง เทิงใหญ่เทิงยาวใส่กรอกอีแม่แล้ว
โอ้ยทางไงทางเงา
ปาดโธ่ เบิ่งแม่ นำเข้ามา แล้วขายเป็นส้มผักก็มีทั้งคน หรืออิหยังหั่น ย่ำ เบิ่งให้มันสุดคันเข้ามาแล้วก็ดี มันเป็นย่ำตัวพี่น้อง โอ้เป็น
เมินแก๊สค่ะ
ผัดผัก ส้มผัก อ่ะเมื่อพี่น้องหาเห็ดกับเขา
ตลาดไฟเบิร์ด
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องมุงชนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย